ตังมาทางเฟิร์สเฟิร์สโอ้โหเอาเฮ้ย
โอ้โหนี่
ไปเฟิร์สเฟิร์สได้บอลอยู่ โดนแย่งสตางค์ยังไงเจ็บไม่ได้เจ็บไม่ได้ เชียร์ไปนิดเดียวครับโอ้โห
โอ้ยนั่งหน่อยนั่งหน่อยมองไม่เห็น เมื่อกี้เบอร์4นะฮะน้องโฟร์ยิงไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่เข้ากรอบ
นะฮะนันนนท์ของผมนี่คือเรียกว่าเหนียวมากนะครับมือกาวอ่ะโหลดออกไปนะฮะ
โอนาน่า นันนนท์โอนาน่าใช่ไหม
โอนาน่าโอนาน่า
ใช่ฮะโอ้โหหนึบสุดๆ
เฟิร์สเปิดมานะฮะไม่เป็นไรครับโดนแย่งไป
พร้อมเอ้า
เอ้า
ออกหลังพี่นิดใจเย็น
โฟมดอกรักโฟมดอกรัก
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห เกือบไปฮะเกือบไปฮะแหม่ยิงเมื่อกี้หลุดไปนิดเดียว
นี่ขนาดยิงไม่เข้ารักขนาดนี้เลย
รักมากรักมาก
โดนแย่งอีกแล้ว
ไปโฟม
สีดำเราใจเย็น นี่คือแค่อ่อยไว้ก่อน
นันนนท์สั่งการนันนนท์บอกเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นยังไงนันนนท์ยังไง
เราอ่อยไว้ก่อน
โอเคไหม เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ
ไม่มีนะเรามีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นแล้วก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะฮะ
แต่ว่าอันนี้มันจะพิเศษกว่าฟุตซอลทั่วไปนะ เพราะว่าเราลงกัน7
มาแล้วนะฮะ
คนโอ้โห
ระวังนะฮะ ขอโทษเลยนะ ครับ
I'm so sorry
มิกอ่ะว่ายทีลูกโอเค
ไม่โอเคน่ารักมากมิกน่ารักมาก
เก่งมากลูกมืออ่อนสุดๆนะฮะ มาครับสีดำได้บุกมาชาโดยก็ยิงมาอีกแล้ว
โอ้ย มิก
ยัง
ไปนี่ชีต้าเปิดมาเป้าหมายอยู่ที่โฟ
นันนนท์นี้เอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อโอ้ เอาไปดูไปดูจริงเลย โอ้นันนท์สนุกอยู่คนเดียวเลยอ่ะแต่ประตูเลยหน้าประตูเลยนะ
แม่เลี้ยงเป็นกองหน้าเลยโกทางฝั่งเรานะฮะ
นะครับณนนท์กรพัฒน์นะครับ
อย่าเล่นหน้าโกนะฮะพร้อมเลี้ยงมาทางซ้าย
พร้อม พร้อมไปพร้อมลองไป
ไปลากออกเลี่ยมเส้นไปเลี่ยมเส้นโอ้โห
คิดเจ็ดพิรวัตร
ชิดพิรวัตรนะจ่ายติดมาเรียงสีแดงสกัดไว้ยังอยู่หน้าโก
คิดพิรวัตรคิดพิรวัตรตรงไปตรงมา สตาร์ท
พี่อินนะครับพี่อินกับพี่อินนะครับ เล่นโอ้โหเล่นหลุดไป
มากนะครับมันมากใครลื่นใครลื่นใครลื่น
พร้อมเลื่อนพร้อมเลื่อน
โอ้มาแล้ว
โอ๊ตเจอโอ๊ตโอ๊ตเจอโอ๊ต
โอ้ โอ้
โอ๊ตแยกได้
มาแล้ว มิก
มิกโอ๊ต
ไอ้พร้อมลุกพร้อมลุก
ไอ้บอลเยอะนะ โอ๊ยเหนื่อย
เดี๋ยว
อย่าหยุด
ยังไงนะ
อย่าหยุดอย่าหยุด
โอ๊ตจับบอลอยู่ว่าไงที่เจไม่ได้เจไม่ได้เจไม่ได้โดนแยกไป
มาแล้วชาโดอีกแล้วนะ จ่ายไปติดโอ้โห
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สว่าไงเฟิร์สเฟิร์สยิงเฟิร์ส
เบอร์ 5 เบอร์5เฟิร์ส โอ้โห สตางค์สกัดไว้ได้
มันจริงๆ
เขา เรา
เหนื่อยเมื่อไหร่ก็บอกนะ เดี๋ยวเรา standby ให้
โอ้โหเล่นกันดุเดือดจริงๆฮะ
เอาละครับชาโดว์อีเกิลเหมือนจะเปลี่ยนตัวแล้วครับ
เอาละฮะ
ทอยเตรียมลงแล้วนิวยังไงลูก
เปลี่ยนอะไรก็ได้ฮะ
ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็นั่งด้วยฮะมองไม่เห็น
เปลี่ยนทีมได้ไหมฮะ
เปลี่ยนทีมไม่ได้ครับเปลี่ยนทีม
ฮะ
เปลี่ยนได้
ไม่ได้
โอ้โยนหลุดออกข้างไปนะครับเป็น บอลของฝั่งสีขาวครับ
โอเคโฟร์ได้บอลอยู่โฟร์เจอกับมิกโฟร์คือซ้ายคือขวาโดนแย่งไป
โค้ชนะฮะ โอ้โหติดอะไรเนี่ย
มิก
ต่อได้ไหม
โอ้โห โคตรมัน
โอ้โห
เอาละมันจริงๆมันจริงๆ
สีดำเขี่ยออกมาอยู่ริมเส้นฝั่งขวานะครับ
นะครับส่งมา
จ่ายลงไปตรงกลางและวินี่
วินนี่วินนี่
ส่งให้มิกซัดไปออกนอกนะครับ
มิกซัดมิกยิง
จ่ายมาแล้วครับเทไม่ได้
ไปเจไม่ได้ เจไม่ได้ เจไม่ได้เอาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสนามลื่นไม่เป็นไร
อาจมีเหงื่อเล็กน้อย แต่มีลูกประตูตี
สวยมากนี่ยิง
มาก
ใช่ครับ
สวยนะจากขวายิงซ้ายมาเมื่อกี้
ใช่
ใช่ไหมครับ
ประตูดักรอแล้วนะแต่ว่ารับไม่อยู่ฮะยิงแรงจัด
ครับผม คมมากนะครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฮะ สีขาวมีการเปลี่ยนตัวนะครับ
คิดพีรวัตรคิดพีรวัตรโดนแย่งคิดพีรวัตรโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยใครใคร ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
ตุ้ยตุ้ยอีกแล้วตุ้ยอีกแล้ว
ไม่รู้ มันเกิดอะไรขึ้นใจเย็นโฟนบอกใจเย็นทุกคนใจเย็นไอ้หนู
ตอนนี้อารมณ์เหมือนดูมวยมากเลย
ใจเย็นใจเย็น
เออ เบอร์ 8 นะครับ
โอ้โหไม่เป็นไร เอาเปลี่ยนตัวแล้ว
ขอต่อเด็กหมายเลข8น้องตุ้ย
เปลี่ยนตัว
ชุลมุนมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังมีเวลายังมีเวลาใจเย็นไลท์นิ่งชีต้าใจเย็น
เอาละฮะเป็นการ เริ่มเกมใหม่ของฝั่งชีต้านะฮะเอาหูทอย
เฮ้ยทอยไม่ยอมเลยนะ
เปิด มานะฮะ
ทอยไม่ยอมเลย
หลังแน่นจริงนะคุณทอยคนนี้ครับผมมาแล้วบอลหลุด
โอ้โหยิงแบบว่าคู่ตายมากเมื่อกี้ก็มองไม่ทันเหมือนกัน
ไม่ทัน
ว่าเกิดอะไรขึ้น
มองคนก็ไม่ทัน
เอาเป็นว่าเข้าไปแล้ว
มองไม่ทันเลย เข้าไปแล้วครับ 2-1แล้ว
เข้าไปแล้ว โอ้โหทอย
โอ้ทอยสกัดได้
คาราเต้คิก
นิวยังไงนิวโดนแย่งไปแล้วนะ ไปไปนิวไป
หลุดออกข้างไปนะฮะ
โอ้สนามเล็กไป สนามต้องใหญ่กว่านี้สนามต้องใหญ่กว่านี้
อ๋อ
ขยายหน่อยขยายหน่อย
ปีหน้า
ปีหน้าต้องใหญ่กว่านี้
มานะฮะต่อบอลกันขึ้นมานะครับฝั่งสีดำ
เฮ้ย
โฟร์ส่งมา
ไอ้ โอ้ ตุ้ย
ปุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ตุ้ย
ขาอ่อนขาอ่อน
safe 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 safe
โอเค
ไปแลกกันสองคน
โฟร์นะครับเล่นทุกตำแหน่งนะครับโฟร์จากกองหน้ามากองหลังแล้วโฟร์ยังไงโฟร์ไป นะครับโฟร์
โอ้โหเหนียวจริง
โอเค
เหนียวจริง เปิดนะฮะต่อบอลมา ด้านซ้ายลากกันขึ้นไป โอ้โห
เดี๋ยวจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ได้เจาะกันง่ายๆเลยครับ พอนำ 1-0 แล้วโดนไล่คืนมา2ลูกทีมชาติทนไม่ได้ใช่
แป๊บเดียวโดนแซงแล้วอ่ะจากนำ1-0อ่ะแป๊บเดียว
แต่ละคนถือว่ามีฝีมือนะพี่นิกกี้
เขาซ้อมมาเยอะ
หลุดออกข้างไปนะฮะเป็นฝั่งไลท์นิ่งชีต้าได้บอลตุ้ยโอ้โห
โดนแย่ง เข้าตามเขาไว้ใคร
โอ้โห
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะนนท์ บอลออกเป็นเมตรจะล้มทำไม มาต่อนะครับเขาตังแย่งกลับมาได้แล้ว
หลุดไหมหลุดไหมหลุดหรือเปล่าบูมเฮ้ยต่อบอล
บูมาดังโอ้ยไงโอ้ยเอายังไงเอายังไงไป เอายังไงดิ ยังไง
ติว
ยังไงเดียวยังไงเดียวโอ้โห
ใจเย็นนะใจเย็น นะ ค่อยๆเล่นกันค่อยๆเล่นกันนะครับอ่ะมาที่นัดล็อกซ้ายมาโป๊ต
นัดไปนัดแทงไป โอ้โหไม่ทัน
ไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะทางฝั่ง
โอ้โหทำไมทีมสีดำเปลี่ยนตัวบ่อยจัง
โค้ชหูขยันมากครับ
เปลี่ยนตัวบ่อยมากเลย
เฉลี่ยนิดนึงนะ
ออฟลงยังออฟอ่ะออฟลงยัง
ยัง
ยังไม่ลงนะออฟยังไม่ลงนะออฟลงยัง ยังนะโอเคออฟค่อยลงเอาโฟ
โอ้
โอ้โห โฟร์รับหน้าที่อีกแล้ว
คนเดียวสองประตู
คนเดียวสองลูกโฟ ตน้องรัก พี่ผาอยู่ไหนพี่ผาอยู่ไหน
นี่สองเรื่องแล้วนะ
นะครับ
ลูกละเรื่องนะ
ลูกและเรื่องนะครับตอนนี้โฟร์นะครับได้แล้วนะครับซีรีส์สองเรื่องจากพี่ผานะครับ ได้แล้วนะครับโฟร์นะครับซีรีส์สองเรื่องจากคุณพรนะครับ
เอานะครับแฟนๆเฝ้ารออยู่นะครับ
นะครับ
ไปเป่านะครับไปครับ
ใครอยากเล่นซีรีส์นะครับมึงให้เข้า
ออฟจุมพลลงไปแล้วครับ
ออฟลงยัง
ออฟจุมพลลงไปแล้วยืนหน้าเป้าอยู่แล้วเบอร์ 20เบอร์20
ไหนออฟไหนออฟ ออฟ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 ลงยัง ออฟลง
และ เฮ้ย
ออฟไหวไหมออฟไหวไหม
จุกไหมเมื่อกี้จุกไหม
ออฟไหวไหม
โดนดังปึ๊กเลยอ่ะ
จุกไหม
กล้ามเขาแข็งแกร่งใช่ไหม
มาแล้วออฟจุมพลนะฮะ
ส่งให้โฟร์โฟร์
โลดัง
โอ้โหเรียกลอดขาดีกว่าฮะเรียกลอดขาดีกว่าฮะ โอ้โหโอ้โหเข้าครับเข้ามือผู้รักษาประตู
เฮ้ย ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะยังเชื่อถูกกติกานะฮะรักกันดีนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไง
เปิดขึ้นมา
เปิดมาโอ้โห
เป็นเซฟที่ดีนะ
ถ้าโพสพัก
ไม่ได้ ใครพักก็ได้ถ้าโฟร์พักกูบอกคำเดียว ชิบหาย
โอ้โห โดน ตกใจหน่อย
ทำไมกัปตันทีมมันโหดจังวะ
เข้มจริงๆครับกัปตันทีมสีขาว
ไม่ได้ครับยอมไม่ได้ครับ
เขาตามนี่เขาตามรับโปรตองระวังหลังต้องทุกคนให้คุณค้า
เอา เอา
ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลุกแล้ว
โอ้ยอาจารย์ที่ฟ้าอาจารย์ ไม่ได้ยังไงดี
สตางค์นะใครนี่ใครโอม มิกนะ
มิก
มิกโอ้ยผิวมาก
โอ้ มิก เฮ้ย โอ้
เอาลง defense
ไม่ออกนะครับ
โอ้โหโฟร์โอ้โหสีดาเทิร์นสีดาเทิร์นครับโฟร์สีดาเทิร์นมีช็อตลง TikTok แล้วครับโอ้โหสีดาเทิร์น มีช็อตลง TikTok แล้ว
พร้อม
พร้อมสี
ลง
โอ้โห
ประตูสองข้างหัวมากนะครับเนี่ยลงมาตอนนี้นี่เซฟเลยครับคุณผู้ชมครับ3 ทีแล้วนะครับที่
สตางค์นะฮะเมื่อกี้ยิงไป
ใช่เนี่ยสีดำนี่เมื่อกี้ได้ยินไป3ลูกนี่เซฟหมดเลยนะ
เหนียวฮะเหนียวมากนะฮะโกสีขาวเฮ้ยหลุดหรือเปล่า
รุนหรือเปล่าครับที่ไหนเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ย
จังหวะนี้
ไม่เหลือแล้ว
ไปค่อยๆต่อบอลโอเคไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ครับ
เปิดตัวก่อนครับเปิดตัวก่อนครับ
ตัว
เอาเปลี่ยนตัวโอ้เปลี่ยนตัวไง เปลี่ยนตัว เอาทีมขาวไม่เปลี่ยนตัวเลย
คือของฝั่งเรา ออก
จาว่าลงแล้ว จาว่าลูกแม่
เราเล็งเห็นนะว่าเรื่องความสำคัญ
สิ่งสำคัญ
เราต้องแบ่งกันนิดนึง
มา
บอลของทีมสีดำนะครับ
ดังได้บอลดังเปิดมามิก มิก มิก99มิก99โอ้โห ได้เตะมุมนะครับ น้องมิกนะครับน้องมิกเปิดมาดัง ดังได้บอลดังยังไงดี
โอ้โหนี่คือนัวกันสุดๆนะฮะดัง
โอ้ไปแล้วโอ้หลุดแล้วหลุดแล้วไป
ไปแล้ว
โอ้โหไป
ไปได้อยู่ได้อยู่
ไปยิงยิงโอ้โห ก็ลงยิ้มหน่อย
อย่าเครียดอย่าเครียด
ก็ลงยิ้มหน่อย
เอาแล้วมิก
มิกมิกมิก โอ้โห กรรมการยังไงฮะ
เปล่าครับ
ออกเปล่า
คุณเป็นฟรีคิกอ๋อ
เฮ้ยฟรีคิกเหรอ
ฟรีคิกครับ
เอาเยลลูบุงก็ลง
ใครจะเป็นคนยิงใครจะเป็นคนยิงฟรีคิก
ฟรีคิกลูกนี้ตัดสินใจกันเองครับ
เฮ้ย
มิ
อย่าเถียง
มิกนะฮะ
กยิงดิมิก
กันอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
มิกยืนมองอยู่โอ้โห
ขอเสียงยังไม่หยุด
มิก
ด้านหลังโกระวังนะครับ
ด้านหลังโกระวังนะครับด้านหลังระวังนะครับด้าน
ด้านหลังโก
เราเตือนก่อนเลยนะครับ
หลังระวังนะครับ
Be careful be careful
ข้างหลังโกระวังนะครับข้างหลังโกนะครับ
Be careful โอเค Be careful นะ
มีประกันไหม
โอเคโอเค take care
โอเคเอาหลังรับดีกว่าอย่าเอาหน้ารับเพราะเราต้องเล่นซีรีส์กันอยู่ ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆนะ
มิกยังไงมิก
ไอ้นะ
โอ้ยมิกส่งมิกส่งมิกโอ้โห โอ้โห ไปส่ง ไปไปไป
โอ้ย
โอเค โอ้โห
ไม่ได้ครับ
ไปยังไงดี
อาจารย์
ดังดัง ไป
ทางลึกเฮ้ยยังไงครับออกพลิกยังไง
โอ้ ติดดัง ดังยังไงดีดังดังดัง
เอาละครับตอนนี้หมดเวลาครับ
แต่มุมฮะแต่มุมฮะแต่มุม
ไอ้โบ้ครับกันนะฮะตอนนี้ บูมนะครับเป็นคนเปิดมุมครับ
อ้าวเจ้าบูม
ลูกนี้
ผมเปิดลงมาโอ้โห นะครับสกัดมา
ไหมมันมาอีกแล้วเห็นไหม
อาจารย์ไม่น่าเรียกมันเลย
เอาหนูดังทำลูก
ตอนแรก
ดังส่งให้บูม
ออก
บูมหมุนอยู่บูมหมุนอยู่
นะ
ถอยถอยยังไม่ดี
ถอย มีการย่ำ
ส่งให้โอ้โหหมุนไปส่งไป
เฮ้ยสวยถอย
ถอยถอยได้บอลอยู่ไป
เอ้า
ไปถอยถอยได้บอลอยู่โอเคมิกมิกมิกโอ้โหมิกสวยมากมิกสวยมาก มิกมิกลงไปสามมิกลงไปสามมิก โอ้โห มิกคนเดียวหลบไป5คนนะครับ คนเดียวหลบไป5คนนะครับ
มากกว่านี้มิกก็ยิงเข้าโกลไปแล้วนะครับ
ถอยถอยปฐมพงศ์เปิดมาด้านหลัง
ส่งกลับมานะฮะ
ขึ้นจากด้านหลังมา
มีอีกแล้ว
อ้าว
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 ไปยังไงดี
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกไป ไปเลย โอ้โหเซฟได้
โป๊ะ
โอ้โหดีแล้ว ดีแล้วอย่าเข้ากันเดี๋ยวเจ็บ
อย่ามาแล้วบูม
เอาไงดีเอาไงดีค่อยๆล่อไปค่อยๆล่อ
บูมไม่ไปครับบูม
โอ้ยบูม
โอ้โหซ้ายขวา
ก็เล่นเก่งเหรอ
ไปได้ ไปบอกให้โฟนบอกให้โฟนสิกูบอกให้โฟน คนเดียวเลยโอ้ยเพียงพอ
อ่ะบูมฮะลูกท้ายนะ
โอ้มา
4
โอ้โหดูแล้วเดียวยังไงยังไง
เฮ้ยใจเย็นลูก
จะเตะกันเองซะแล้ว
อ่ะใจคุณไหน ที่โตดคอ
นี่ถ่ายไม่เห็นไอ้นี่บัง
แล้วออฟสุพลอยู่ไหน เอ้าออกมาแล้วเหรอ ออฟอยู่ไหนเอ้ามึงออกไปแล้วเหรอ ลงไปยัง ไม่เห็นเลยอ่ะ
ได้จับบอลไหมเมื่อกี้
ชนอกทีเดียวออกเลย
ในสนามไปต่อนะครับตอนนี้เวลาในครึ่งแรกเหลืออีก10 นาที
โอ้ย10 นาทีเองนะ
ใช่ฮะ
ท้ายนะ
3-2ใช่ไหมครับตอนนี้
เฮ้ย
3-2
แต่นี่คุณสองคนอึดมากเลยนะฮะคุณยังพูดไม่หยุดเลย20 นาทีเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เอา
เอา
หลุดเลยเอาบูม
เอา นัดยังไงดี
ติวจะ
เร็วเร็ว ยังไงยังไง มามามา มาแล้ว
สองคนนี้ก็คืออยากถีบแล้วเนี่ย
อะไรครับ
นี่5 ลูกแล้วนะฮะลูกละ 2,000 เนี่ยฮะ
5 ลูกแล้วครับ
ใช่ครับตอนนี้
ตอนนี้เปิดซีรีส์ใหม่5เรื่องแล้ว5เรื่องแล้วครับตอนนี้
ตรงกลางมีหยอกล้อกันนะโฟนกับพร้อมนะครับ โอ้โห
สวย
นัด
ไป
โป่งมา
ยังไงดียังไงดีคนแยก
เกสพลเกสพล เกสพลแข็งมาก
โอ้โห โอ้โห
จะตามอยู่
ยังไง
ไปอยู่ที่เกสพล
ยังไง ไปค่อยๆไปค่อยๆไป
ตามไป
เออ เอาเลยน้องไปให้สุดเดี๋ยวไปหยุดโรงพยาบาลนะน้อง
โอ้ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอาครับ
ดูจริง
โอ้โห ยังเตะอยู่และลง
ไป ไป
โอ้โหออกข้างไปฮะ
ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมนิกกี้ถึง
เปิดมาหลุดมาข้างนะครับ อ่ะบอลอยู่ที่นัทยังไงครับลูกนี้ปุ๊บ พร้อม
พร้อมโอเค
เปิดฉีกขวางมาครับไม่ทันกันนะฮะ
แรงนิดเดียวนะครับไม่อย่างนั้นที่ได้สวนอีกนะครับ
เหลืออีกกี่นาทีครับครึ่งแรกตอนนี้
โอ้ยไม่เยอะแล้วครับอีก6 นาทีเท่านั้นเอง
6 นาทีจะจบครึ่งแรกแล้วครับ
สีขาวเตรียมจะเปลี่ยนอีกคน
คนก็วิ่งเข้า
ตุ้ย ไปขอให้โฟส
โอ้ย
สวยโฟสมาสวยมาก โฟสมาสวย
สวยมากนะลูกเปิดนี้
โอ้โหนัดสวยมากเมื่อกี้เนอะ
เรารับก็สวยด้วย
ใช่ครับ
ถ้าไม่ใช่นักบอลทำไม่ได้นะเมื่อกี้
เนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยเวลาโฟร์ได้บอลเนี่ยสีดำนี่ต้องมาลุมทีละสองแล้วนะครับ
โอ้นี่ประกบสองแล้วครับ
ใช่ครับดูแล้วเนี่ยดูนะเดี๋ยวเนี่ยมาเวลามาเมื่อกี้เนี่ยมิกเขาจะวิ่งตามมาตลอดเลยนะครับ
มิกตามตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับไม่รู้ต้องการอะไรจากโฟร์แล้วครับตอนนี้เนี่ย
แต่มิกก็เก่งมิกก็เก่งมาก
ใช่ครับ
มิกก็เก่งมาก
เหลือ5นาทีสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับครึ่งแรก งัดมาเหมือนกัน
งัดมายังไง
ยังสกัดไม่ได้
ไปแล้ว
มิก
มิกอีก
มิ
ไป
แล้วครับมิ
กไปแล้วมิกไปแล้ว
กมาแล้วมิก
มิกจะยังไงมิกจะยังไง
โอ้โห โอ้โห อ๋อมิกเท้าซ้าย
ใช่
เท้าซ้ายเก่งมาก
และสตาร์
สตาร์
วินนี่
วินนี่ยังไง ไม่เป็นไรไป ไป
ไปไหนไปไหน
เตะไปก่อนไป เตะไปก่อนอย่าคิดมากเตะไปก่อนเตะไปก่อนเร็ว
เปล่าครับเปล่าครับ คุณโกรธอะไรใครครับเนี่ยคุณไล่ทุกคนไปแล้วเนี่ย
โอม ยังไงดี
เอาละ
สตาร์
จิ้มมา
มีโอมอยู่ข้างหน้าส่งไหม ไปเยี่ยมกลับมา
และ
โอ้โห เหยียบเท้าพระอาจารย์โอเคเหยียบเท้าไม่เป็นไรเพื่อนกัน เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันนะ
อันนี้ตัดสินเนี้ยกว่ากรรมการอีกแล้วเนี่ย <laughs> ตกมาเนี่ยเพื่อนกัน
ตัดสินนี่
อีกหน่อยนึงไหว้ด้วยไหว้ด้วย
เอาละฮะฟรีคิกจากน้องโฟร์นะครับ
โค้ชจะยิงหรือส่ง
โอ้ทำท่าแบบนี้อยากยิงแล้วอยาก
โค้ชเท้าเอวโค้ช
ดูฮะยิง
ยิงแล้ว
เท้าเอวโค้ชยิงโอ้โห
แน่นอน
โอ้โห
ออกหลังไปนะเป็นลูกเปิดของครับ
แต่มุมครับแต่มุม
โอ้ยแรงมากนะ
ไม่ไหวก็ไม่ไหวลูกนี้แรงไปหน่อย
หนักรับด้วยอก ล็อกครับ
ไปสวย
เอา
ไปน้องโอ้โห สวยน้อง
เมื่อกี้
ออกมาครับ
จะพูดผิดจะพูดถูกแล้วเฟิร์สโฟร์
โอ๊ตไปมั่วไปหมดแล้ว
อยู่คู่กันพอดีสองคน
แหมชื่อเรียกยาก
เวลาตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ2 นาทีครึ่งเท่านั้นเองนะครับ
นัดไปเต็มมุมมา
โฟร์ได้
โอ๊ต
โอ้โห สับอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้ ออกหลัง
เตะมุมเตะมุมไหม
ไม่แต่ประตูแต่ประตู
ไม่โอเค
เวลาไหลไปเรื่อยๆนะครับพักหายใจบ้างก็ได้นะครับ โอ้โห
โยนไกลพร้อมรออยู่เฮ้ย
เฮ้ยมาถึงจริงนะเนี่ย
โยนไกลมาก
ถ้าเมื่อกี้จับบอลลงได้นะครับเป็นเรื่องนะครับ
ครับ ใช่ฮะได้จบได้ยิง
เปิดครับ
โอ้โห ไม่เป็นไร
ให้มิก
มิกโอ้โห Sorry
Sorry sorry
sorry ตุยบูเฉียว
โอ้โห
ลูกนี้อาจารย์ควรจะเซฟสุดยอดไปเลยฮะ
ที ทีทองตี
มิก
โอ้โหสองคนนี้นะ จิ๋วแต่แจ๋วจริง
ไปโอ้โหกันมิกกัน
โอ้โห
มิกกันไม่ยอมมา
ศีรษะนะครับศีรษะโขกกันครับโค้ช30
ศีรษะ
วินาที
สตางค์จิ้มบอล
มันแน่
โอ้โห ลอดขาสวยมากไป โอ้โหโอเคมา
เวลาตอนนี้เนี่ยนะครับ
อีกกี่วิครับ
10
10
9
ตัดนี่เหรอ
9 8 7 6 5
8
เฮ้ย
4
4 3 2 1โอเค
3 2 โอ้โห
สุดยอดครับสุดยอดจริง